พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีค่ะคุณมิว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
31ค่ะ
31
31
มิวขอเรื่องเบาๆนะไปเจอคนบ้าไม่เอาแล้วนะ
คนบ้าเยอะแล้ว
โอเค
อามิววันนี้มีอะไรคะ
ค่ะก็คือไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายถึงชอบแย่งกินขนมหรือแย่งกินอาหารของเรา ทั้งๆที่เวลาที่ถามแล้วว่าเธอเอาไหมเธอกินไหมมักจะได้คำตอบเดียวก็คือไม่เอาไม่กินพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
อันนี้แฟนเหรอคะแฟนคุณมิวทำเหรอ
แล้ว
ใช่
คะ
อื
ค่ะใช่
เลิกไปเลยค่ะ
ม เฮ้ยเฮ้ยค่อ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 ย
เฮ้ยโมโหโมโห
ยัง
ค่อยๆเออเขาแย่งยังไงอ่ะเขาแย่ง
เออ
เรื่องก็คือส่วนมากอะค่ะเวลาที่เราไปห้างไปร้านสะดวกซื้อเราจะชอบแบบซื้อขนมมาตุนไว้เพราะว่าเหมือนบ้านจะอยู่ไกลนิดนึงไกลจากสถานที่ที่เราแบบจะสามารถไปซื้อของได้อะค่ะก็จะซื้อมาตุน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 ไว้แล้วเราก็จะถามเขาว่าเธอเอาอะไรไหม
อืม
อันเนี้ยเธอกินไหมเอานี้เปล่า
อ่า
ก็จะถามตลอดค่ะแต่คำตอบก็คือไม่เอาอ่ะ
อืม
อืม
ไม่กินหรอก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วพอเราซื้อกลับมา
แต่พอซื้อมาแล้วใช่ค่ะพอซื้อกลับมาที่บ้านแล้ว ขอกินหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ขอคำหนึ่งแต่คำว่าหน่อยของเขามันไม่หน่อยมันเยอะ
อ่า อ่าอ่า
ก็คือนั่งกินร่วมกับเราเลย
ใช่
โอ้กินเยอะด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคือบางทีอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบที่ส่งต้องส่งเรื่องมาเลยเนี่ยก็คือวันนั้นอ่ะซื้อขนมไว้แล้วเราอ่ะกินไปนิดนึงแล้วเราเก็บไว้กะว่าอ่ะเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะกลับมากิน
ตายละ
ค่ะ
แล้วเราก็เก็บไว้ค่ะ
อืม
มีโจรเหรอโจรขโมยเหรอโจรตู้เย็น
อืม
แล้วเราก็มีภาพในหัวแล้วอะค่ะพี่ๆว่าแบบฉันเหลือขนมชิ้นนี้อยู่ฉันเหลืออันนี้อยู่เดี๋ยวฉันจะกลับมากิน
เหรอ เออ
เรียบ
แต่พอกลับไปถึงที่บ้าน
เรียบร้อย
ไม่มีค่ะใช่หายไป
โอ้
โอ
แล้ว
แล้วเราก็หาหาหาแล้วเขาก็แบบเงียบไม่พูดไม่บอกจนเรา
้
อ๋อ
ถามว่าอ้าวขนมฉันหายไปไหนอะ
อ่า
แล้วเขาก็บอก เขากินเองอย่างเงี้ย
โอ้ มีหัวเราะหัวเราะกลัวด้วยอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
จะโกรธแล้วโกรธไม่ลง
แล้วเราก็บอกว่าเอ้า ทำไมล่ะ
เออ
แล้วเหมือนตอนนั้นอารมณ์มันแบบ ช่วงประจำเดือนด้วย
อืม
โมโหหิวโมโหหิวน้ำตาลตกน้ำตาลตกอืมอืม
อะไรแล้วมัน หงุดหงิดจริงใช่ใช่ใช่ค่ะคือแบบหงุดหงิด
มันเป็นความอยากอ่ะ
อืมอืม
แล้ว
จริงมันแบบโกรธแล้วแบบน้ำตาคลอเลยแบบทำไมอ่ะฉันถามเธอแล้วใช่ไหมว่าเธอกินไหมถ้ากินก็จะซื้อมาเผื่อนี่ไงแต่เนี้ยเธอบอกไม่กินฉันซื้อมาแค่นี้แล้วทำไมเธอถึงมาแย่งฉันกินอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วเขาว่าไงเขาพูดว่าไง
เออ
เขาก็ ไม่พูดอะไรค่ะ นั่งฟังขอโทษครับ
อืม
<laughs> แค่นั้น
ขอโทษครับ
ใช่ ใช่
กูไม่รู้จะสงสารใครดี
ก็จะเป็นประโยคนั้นขอโทษค่ะ
เอาแล้วของที่ซื้อมาแต่ละครั้งเนี่ยใครจ่ายเงินใคร
เออกองกลางหรือ
ใครจ่ายเงินฮะ
อ่า เป็นเงินที่ใช้ด้วยกันค่ะ
อ่ะแต่งั้นก็ไม่ได้มีเรื่อง
ก็คือจะเป็นเงินส่วนตัว
ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบกันเรื่องค่าขนม
ใช่ใช่
อืม
โอเคตัดไปข้อนี้
แต่ถ้าบอกเราว่าอ่ะกินด้วยเราก็จะได้ซื้อมาเผื่อไงคะแต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่กินเขาไม่เอา
นะโอเคโอเค โอเค
เราซื้อมาเลยได้ไหม
เออลองซื้อคูณสองมาก่อนไหมดูสิว่านางกินไหม
อืม
เพราะซื้อมาอย่างนั้นมันไม่กิน
เคยซื้อมาค่ะแล้วมันเหลือใช่
เออเพราะมัน
ใช่
พอนางตะกะ
ใช่ค่ะพี่เผือกเหลือ
ซื้อมาอย่างนั้นมันไม่กิน
พอนางตะกะ
อืม
ตักกะของ
ตะกะตะกะเลย
ไม่ใช่ ตักกะของเขาคือมันของคนอื่นมัน
พอซื้อเผื่อ
มันจะอยาก
อร่อย
ใช่
กิน
ใช่ของคนอื่นมัน
ใช่
ของน้อยมัน
อยากกิน
rare item แต่อยากกิน
เออ
ใช่
ไม่งั้นมิวซื้อคูณสองแล้วมิวเก็บที่ spare ไว้ซ่อนอย่าให้เขารู้
เก็บซ่อน
โอ้โหโอ้โห ทำไมมันลำบากงี้ว่าใช้ชีวิตเนี่ยเออแฟนกันแท้ๆเนาะ
เออ
แล้วพอนางอยากก็บอกว่านั่นไปหยิบเอาฉันซื้อมาให้หล่อนแล้วแล้วดูที่มันจะ
อ่า
อืม
กินไหม
อืม
น่าจะไม่กินค่ะ
เอา
เหรอ
เขาจะชอบแบบอยู่ในมือเราแล้วแบบขอกินหน่อย
คืองี้นะอ่ะอันเนี้ยผมอยากแชร์ในส่วนของตัวแทนของฝั่ง
ผู้ชาย
ผู้ชายนะ
ที่กินของเมียด้วย
ค่ะ
ที่มักจะตอบว่าเออไม่เอาอะไรอ่ะแต่พอถึงเวลานะ
อืม แล้วมันอยาก
คืออย่างนี้ไอ้วินาทีที่ถูกถามเนี่ย
ไม่อยากกิน
มันก็ไม่อยากจริงๆ
ไม่อยากมันยังไม่หิว
อืม
อืม
ผู้ชายมัก จะ
คิด
นำโดยความหิวอ่ะกายภาพอ่ะ
เออ
สัญชาตญาณว่าหิวถึงจะกิน
หิวถึงจะกิน
เออ
แล้ววินาทีที่ถามอ่ะมันไม่หิวพอไม่หิวก็ไม่รู้สึกอยาก แต่ผมอ่ะถ้าบ้านผมอ่ะจะเป็นฝั่งภรรยาที่ชีวิตนำด้วยความอยาก บางทีกูไม่ได้หิวหรอกแต่กูรู้สึกคิดถึงภาพโดนัทขึ้นมาเอากูอยากกินโดนัท
อ๋อล่าสุดเลยนะบ้านตรงนั้นเนี่ยบ้าน่ตรงนั้นล่าสุดเลย
ใช แล้วก็เลยเอามาใหญ่เลยซึ่งไอ้วินาทีที่ถามพี่ก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากไงแต่พอมาเห็นตรงหน้าบางทีมัน
เอ้ยมันเย้า
อ่า
เออ
ยวนมัน เริ่มรูปรสกลิ่นเสียงแล้วเออรูปแล้ว
ใช่รูปรสกลิ่นเสียงด้วยแล้วก็กว่าจะมาส่งกว่าของจะถึงบ้านแม่งเริ่มหิวนิดๆแล้ว
อ่าเข้าใจ
อ่า
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นก็เลยตอบไปแบบนั้นว่าไม่อยากไม่กินแต่สุดท้ายกินทุกทีฮะ
คือ คือมันไม่ได้เหมือนผู้หญิงที่บอกอ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้ซื้อไว้สำหรับนั่นนู่นนี่มันจะแบบว่ากูจะกินแต่เมื่อกูหิวกูอยาก
อ่า ใช่ใช่แล้ว
ผู้หญิงมันจะมี detail เยอะกว่า
เออ
ผู้หญิงมันจะ detail มันจะแบบเอ้ยอยากกินนู่นนี่จุ๊บจิ๊บไม่หิวก็กินได้อย่างเงี้ยอันนี้นะอันนี้ส่วนตัวไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าลองเช็คเขาดูถ้ารู้เรารู้ว่าเขาตอบตอนเขาไม่หิวอ่ะลองถามดูว่าแล้วอีก2
อืม
ชั่วโมงอ่ะจะเริ่มอยากกินไหม ถ้าเริ่มหิวนิดๆแล้วเธออยากกินน่ะเดี๋ยวฉันจะได้ซื้อเผื่อเลย
ฉันว่าให้คุณผู้หญิง plan เลยอีก
อืม
กินข้าวไปตอนไหนเที่ยงโอเคเดี๋ยวบ่ายสองนั่นแหละถึงของถึงพอดีเผื่อเลย
อืม <laughs> ซึ่งทุกวันนี้ลูกจ๋าทำให้กูแบบนี้
ใช่
แล้วเวลากูไปข้างนอกที่ไม่มีลูกจ๋าตอนนี้กูทำตัวอะไรไม่ถูกกูต้องทำอะไรก่อนหน้าหลังกูงงมาก <laughs> จัดระเบียบร่างกายไม่ถูกและแม่งเลย <laughs> มีประสบการณ์อย่างเติ้ลนะ
ไม่มีไม่มีไม่ค่อยก็กินปกติไม่มีอะไร
หิว ถ้าถามก็ กินไหมถ้าถาม
ไม่มันเป็นคนไม่กินของจุกจิกอยู่แล้วกินหาเป็นมื้อ
อ๋อตัดไปเลยตัดไปเลย
ใช่แต่กำลังจะคิดช่วยมิวว่าสมมติว่าถ้า spare แล้วยังไม่ยอมใช่ไหมสมมติ
เออ
สแปร์ก็เยอะไป
ซื้อ spare ให้แล้วมันไม่กินอ่ะ
ค่ะ
แล้วยังจะแย่งเรากินอีกอ่ะพี่แนะนำให้เทลงพื้นแล้วบอกว่ามึงกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกัน
ก็ถ้า spare ให้แล้วไม่กินอ่ะแล้วถ้าจะกินเนี้ยก็เทลงพื้นแล้วกินเลยอ่ะให้กิน
เอาละอยู่ด้วยกันไม่ได้นานแล้ว
กูไม่ได้กินมึงก็ไม่ได้กินเงี้ยเหรอ
ถ้ามึงจะกินมากินเนี้ยอ่ะพี่หอมเลย
ของหอมไม่มีค่ะไม่ใช่ไม่มีปัญหานะไม่มีผัวค่ะ
ตอนที่มีเราเป็นคนแนวแย่งกินไหมน่าจะนะ
ให้เขา
ให้โอ้ดูแล
ดูแลให้เขาเธอกินก่อนเลยแล้วเขากินของเหลือจากเขา
ดูแล อ่าดูแลดีเจ้
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มเธอกินเส้นเลยเดี๋ยวเรากินน้ำเอง
เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงกูก็ตอแหลไปอย่างนั้นแหละ
ก็นึกว่าเลี้ยงดีขนาดนั้นเออ
เออเอาเหลือดีกว่าขาดแค่นั้น
เผื่อนิดหน่อยอะ
ซื้อเผื่อไปเลย
เผื่ออีกสักชิ้นหนึ่งพออะไรอย่างเงี้ย
วางแผนชีวิตเขาทั้งชีวิตเลย ไม่ต้องถามเที่ยงนี้กินพอบ่ายสองเสิร์ฟเลยเธอต้องกินเพราะฉันซื้อมาแล้ว
จริง จริงจริง จริง
หรือไม่มิวอันไหนที่มิวรู้สึกว่าอันเนี้ยโอ้โหมันเป็นแบบ item ที่เราต้องกินน่ะคือถ้าใครแย่งมันไม่ได้เด็ดขาดอะมิวก็ซื้อคูณสองไป
เออแล้วถ้าเกิดมันมีของจำกัดให้ซ่อน แอบกิน
เออเออ
เพื่อลดปัญหา
อืม
โอเคโอเค
ครอบครัว
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ